ถ้าสมาธิสั้นนะคะก็ในห้องเรียนคือ อันดับแรกก็คือบางทีไม่นิ่งอะค่ะไม่นิ่งแล้วก็นั่งนานๆไม่ได้นะคะทำอะไรแป๊บนึงก็จะเหม่อนะคะเราก็จะต้องคอยดูแลเขาอย่างเช่นหา buddy ให้เขานะคะอยู่ใกล้ๆก็คอยสะกิดคอยเรียกถ้าสมมติให้ทำงานแล้วก็ถ้าเรากระถาสอนเราเดินอยู่เราก็จะเดินไปจับตัวเขาให้เขาถ้าเขาเหม่อเราก็จับตัวเขาให้เขารู้สึกตัวนะคะให้เขากลับมาอยู่ในจุดที่กำลังเรียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเวลาทำงานเราก็จะมีตัวข้างๆคือเราจะสั่งงานให้เด็กปกติก็คือทำงานไปก่อนนะคะแล้วก็เด็กคนนี้เราก็จะมาให้คือตัวต่อตัวหาเวลาให้เขานะคะเสริมเขาตรงนั้นค่ะ
ที่ห้องก็มีค่ะ มีเด็กสมาธิสั้น ปัญหาของเด็กแบบนี้ที่เราพบนะคะ ก็คืออยู่ไม่นิ่ง อยู่ไม่นิ่ง บางคนจากที่ผ่านๆมานะคะ ก็จะชอบลุกขึ้นจากที่ นะคะ จะไม่สนใจ คุณครูก็ต้องคอยระวัง ว่าถ้าเกิดเวลาคุณครูสอนอยู่ที่หน้าห้องเรียนเนี่ย เราก็จะคอยสังเกต และเราก็จะคอยบอกว่า หรือคอยเรียกให้เข้ามาอยู่ในกิจกรรมตรงที่เราสอน แต่จะเป็นได้ไม่นาน แต่พอหลังจากสอนแล้วเนี่ย เราคงจะต้องคุยอย่างชัดเจนกับน้อง คือเรียกน้องไปแยกไปแล้วก็ไปคุยว่าถ้าหนูเรียนแบบนี้แล้ว หนูจะไม่ประสบความสำเร็จนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะต้องคุยเป็นส่วนตัว
กลุ่มสมาธิสั้นสำหรับที่ห้องเนี่ยนะคะคือเป็นเด็กที่ ไม่ชอบเขียน แต่เวลาเรียนเขาจะโต้ตอบ ทำให้รู้ว่าเขาได้แต่ให้ทำงานเนี่ยต้องคอยจี้ต้องคอยเรียกนะมาทำเราก็จะใช้วิธีการสอนก็คือ สังเกตการคือพูดคุยเขาคุยแล้วเราก็พยายามถามเขาให้เขาตอบมาถ้าเราเรียกไปทำบนกระดานเขาทำได้เขาชอบแต่ว่าถ้า ให้ลงมือทำเองคนเดียวนั่งอย่างนี้ไม่เสร็จไม่มีทางเสร็จค่ะถ้าสมมติว่าให้งานเป็นงานส่วนตัวก็คือจะต้องเรียกมาแล้วก็คอยเรียกคอยถ้าเราเรียกเขามากๆก็จะเป็นการที่เขาจะดุ้งตกใจเลยก็จะใช้วิธีอย่างที่บอกคือค่อยๆแตะแล้วก็มองหน้าเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็รู้แล้วแล้วเขาก็จะกลับมาทำเหมือนเดิมนะคะ
คุณครูรับผิดชอบเด็กโตนะคะ เป็นเด็กป.6 เด็กที่สมาธิสั้นเนี่ย เนื่องจากเป็นเด็กโตต้องฝึกเรื่องของความรับผิดชอบด้วยนะคะ วิธีการสอนคณิตศาสตร์ของครูเนี่ย ครูจะส่วนมากจะใช้ภาษาง่ายๆนะคะ เพราะว่า เพื่อให้เด็กเนี่ยเกิดความเข้าใจ ต้องเรียนรู้แบบเข้าใจนะคะ เด็กสมาธิสั้นที่เรียนร่วมอยู่ในห้องเรียนปกติเนี่ย ก็จะมีเด็กที่เรียนปกติคอยดูแล คอยแนะนำบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราสอนเด็กอาจจะมีพฤติกรรม ที่ไม่นิ่งนะคะเราก็จะ
ลุกเดินบ้าง ลุกเดินบ้าง
ลุกบางทีลุกเดินโดยที่ไม่บอกเราก็อาจจะต้องใช้คำถามว่าอ้าวหนูจะไปไหนคะอย่างเงี้ย
เดินบ้าง ใช่ค่ะ
เพื่อกระตุ้นให้กลับมาอยู่ในกิจกรรมของเรา ส่วนเวลาทำกิจกรรมเนี่ยก็จะมีกลุ่มคอยดูแลเด็กเหล่านี้อยู่แล้ว นะคะคิดว่าการเรียนการสอนในห้องเรียนเนี่ย ก็ถ้าพบปัญหาก็คือน้อยที่สุดแต่ถามว่าผลที่ได้จากเด็กเนี่ยเด็กเราได้ค่ะ
สื่อในการสอนเนี่ยเราก็จะใช้จาก ค่อยๆเริ่มต้นคือจากง่ายก่อนให้เด็กรู้เป็น step step ง่ายแล้วก็เริ่มไปถึงในจุดที่เขาสามารถอ่านได้ทำได้นะคะก็คืออย่างสมมติอ่านไม่ได้ก็คือจะเริ่มจากพยัญชนะให้จำพยัญชนะให้ได้ก่อน เราก็จะมีแผนอยู่นะคะแผน IIP เนี่ยของเด็กนะคะก็คือเราก็จะวางแผนการสอนว่าเด็กกลุ่มนี้จะต้องได้ระดับนี้ประมาณเดือนไหนเดือนไหนเราก็วางไปตาม step สอนตามจากพยัญชนะให้เด็กได้จำสระได้อะไรเงี้ยค่ะพอหลังจากนั้นเขาได้ปุ๊บก็จะเริ่มขึ้นอ่านนะคะแล้วส่วน ภาพอาจจะมีบัตรคำบ้างนะคะให้นักเรียนจำนะคะ มีบัตรคำมีรูปภาพเนี้ยค่ะเพื่อบางทีเห็นภาพก็จะนึกออกคำนะคะให้เด็กเข้าใจ
แต่ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์คิดว่าคงไม่ยากนะคะเพราะว่ามีกระบวนการอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งสื่อของวิทยาศาสตร์จะชัดเจนเพราะว่าเขาจะมีระบบของการทดลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะเด็กๆจะชอบมากเคยเข้าไปดูคุณครูสอนเหมือนกัน ของคณิตศาสตร์เนี่ย ถ้าสภาพแวดล้อมเนี่ยเราคงจะต้องพูดถึงที่ห้องเรียนก่อนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กบกพร่องเด็ก LD นะคะหรือว่าเป็นเด็กสมาธิสั้นเนี่ย ที่นั่งสำคัญมากเรื่องของการจัดที่นั่งนั่งริมมากก็ไม่ได้นั่งริมหน้าต่างก็ไม่ได้เราก็ต้องจัดที่นั่งเขาให้เหมาะสมเพื่อให้เขาได้ รับการเรียนรู้จากเราได้เต็มที่นะคะ ส่วนสื่อเนี่ยก็จะไปตามสภาพของเนื้อเรื่องเนื้อหาที่เราให้เด็กนะคะ ถ้าเรียนตรงนั้นแล้วเด็กเกิดปัญหาว่าใช้สื่อกับเด็กปกติแล้วมีปัญหาเราก็จะนำเด็กกลุ่มนี้แยกออกมาเพื่อที่จะมาสอนเรื่องเดิมเพราะเด็กจะเรียนรู้ช้าเราอาจจะต้องย้ำคิดย้ำทำ
ย้ำซ้ำทวนนะ
แล้วก็ใช่
ย้ำซ้ำทวน
แล้วก็ มีสื่อที่ไม่เหมือนกับเด็กปกติ
ใช่ ค่ะ
แล้วเนื่องจากว่าเรียนรู้ช้ากว่าวัยเพราะฉะนั้น แบบฝึกหัดที่ให้อะไรต่างๆเนี่ยมันจะเอื้อให้เด็กได้ง่ายขึ้น เนี่ยค่ะเช่นการคูณมี3หลักอย่างเงี้ยแต่เด็กพวกนี้อาจจะได้แค่2หลักหรือหลักเดียวแล้วก็ค่อยๆพัฒนาเด็กเหล่านี้ขึ้นไป